สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องปลาปิรันย่าชาแนลครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งฟินอีกสีหนึ่งครับ เป็นสีแดงครับ ตัวนี้เป็นแดงเลือดนกนะครับเด้อ เป็นแดงเลือดนกครับ ล้อสี่ลวดธรรมดาครับ เป็นรถครอบครัวครับ บังลม 4 จังหวะ 1 ลูกสูบ 2 วาล์ว single overhead camshaft นะครับ ตัวนี้ก็จะราคาบ่แพงอยู่ประมาณ 48,000 บาทนะครับ ราคาเงินสดอยู่ประมาณ 48,000 บาท เป็นตัวล้อสี่ลวดนะครับ ดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะครับ ล้อหลังเป็นดรัมเบรก เป็นล้อสี่ลวดครับ วงล้อขอบ 17 นะครับ ยางกะ 70 90 17สำหรับล้อหน้าเนาะครับเนาะ ส่วนล้อหลังนี่น่าจะเป็น 80 นะครับ 90 17นะครับเด้อล้อหลัง วงล้อขอบ 17คือกัน แผงกันความร้อนท่อไอเสียตลอดลำเลยครับ จากปลายท่อจะลดคอท่ออะไรนะครับ สตาร์ทเท้าก็มีครับ สตาร์ทมือก็มี สองระบบนะครับ เดี๋ยวเบื้องด้านหลังครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ หลอดไฟก็เป็นแบบไฮโดรเจน กันสะเทือนด้านหลังก็เป็นแบบ unit สปริงโช้คคู่นะครับ สปริงโช้คสีดำ ตัดกับสีแดงครับ สติกเกอร์ลายกราฟิกคำว่าฟิน สวย สวยงามครับ มีกล่องเก็บของใต้เบาะนะครับ กับประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนถังน้ำมันก็จุได้ 4.2 ลิตรนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันตกสีดำขนาดใหญ่ ใต้เบาะนะครับเนาะ มีกล่องเก็บของเด้อ มีสวิตช์สตาร์ทมือพร้อมครับ สตาร์ทเท้าก็มีนะครับ หม่องนี้ก็จะมีช่องใส่ของครับ อยู่บังลมด้านซ้ายนะครับ บังลมใน ใส่ของได้หน่อยนึง ด้านซ้ายของแฮนด์ก็สิมีปุ่มควบคุมไฟหน้านะครับ เป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตร ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นแบบเข็มอยู่นะครับเนาะ ยังบ่เป็นอันดิจิตอลนะครับ ยังเป็นแบบเข็มอยู่ก็สิมีบอกความเร็วบอกน้ำมัน บอกสัญญาณไฟเกียร์ เกียร์ว่าง 1 2 3 4 นะครับ ไฟเอนจินเครื่องยนต์แล้วก็ไฟเตือนแบตเตอรี่ แล้วก็สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา สัญญาณไฟสูงนะครับ ในส่วนของเรือนไมล์ก็ออกแบบดีไซน์มาสวยงามเลยนะครับ กระจกมองหลังขนาดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเพิ่งภาพมุมกว้างแล้วก็ด้านหน้าของตัวรถครับ นะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบฮาโลเจนนะครับ 35 วัตต์ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟ daylight ก็ยังเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับผม เรือนไมล์ก็ยังเป็นไมล์สายครับ ตัวนี้มาใหม่ครับ เป็นสีแดงเลยครับเด้อสีแดงเลือดนกนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 48,000 บาทนะครับ เป็นรถครอบครัวประหยัดน้ำมันนะครับ บริษัทเคลมมาว่า 96 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงครับผม อ่ะ รายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ต่อสอบถามเมืองได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมยามาฮ่าไกลบ้าน FC ด้วยครับเด้อ ตัวนี้ผมก็มาถ่ายเบิ่งคร่าวๆนะครับ หาผู้ใดสนใจรถรุ่นนี้อยู่ ก็สอบถามได้ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ว่าผมสิมาถ่ายรถสีใดให้เบิ่งรุ่นใดให้เบิ่งเนาะครับเนาะเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปลาปิรันย่าได้เด้อครับเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ